จ้างได้ค่ะ โอ้โหขายของอีกแล้ว
นะคะ
เออจ้างได้ค่ะ
ใช่นะก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ
ถูกต้องนี่แหละคนขยันตัวจริงนะคุณผู้ชมนะ
อืม จ้า
อ้าวคุณผู้ชมคะใครอยากรวยก่อนต้องดูก่อนนะกับรายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้ห้ามพลาด
ค่ะ
5 โมงเย็นนะคะตามเฮียป้องและน้องจ๊ะไปกันที่นี่เลยค่ะไปกันที่ร้านของคุณบูมร้านเทยกระทะนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณบูมคือใครคุณบูมคือเซเลบคนดังที่เรียกรอยยิ้มพร้อมกับน้องหมาคู่บุญอย่างเจ้าหมูทะ
โอ้ อ๋อ
คือนางเคยขโมยน้องหมูทะกลับบ้านไงหลายคนนางเมาส์นางแบบนั้น
จนดัง จากร้านหมูกระทะแล้วท้ายที่สุดตัวเองมาเปิดร้านหมูกระทะแทนโอ
ใช่ ถูกต้องคือดังมากใน้โซเชียลและล่าสุดก็เปิดร้านหมูกระทะชื่อเทยกะทะเรียกว่าเป็นร้านน้องใหม่นะแต่ว่าเปิดได้แค่4 เดือนยอดขายเฮ้ยไม่ธรรมดาทำรายได้เป็นล้านต่อเดือนนะแม่
เออ
โอ้โห
แต่ถึงแม้ว่าจะขายดิบขายดีแค่ไหนก็หนีไม่พ้นเจ้าโควิดนะคะหนำซ้ำต้องมาเจอวิกฤตหมูแพงอีกคุณบูมบอกว่าเขามีวิธีการรับมือกับสถานการณ์นี้ด้วยนะคะเขาจะรับมือยังไงต้องรอชมและเทปนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดใครอยากเป็นเศรษฐีโอกาสของคุณมาถึงแล้วเพราะเรามีแฟรนไชส์กล้วยทอดติดดาวมูลค่า 28,500 บาทมาแจกให้แบบฟรีๆเพราะฉะนั้นรอติดตามรายละเอียดนะคะใครอยากเป็นเศรษฐีห้ามพลาดเด็ดขาดกับรายการเศรษฐีป้ายแดง 5 โมงเย็นวันนี้ใครอยากรวยก่อนดูก่อนนะคะรับรองปังปุริเยอย่างแน่นอนจ้า
ใช่ อืม
เราสมัครได้ไหมอ่ะเป็นชายอ่ะโหตั้ง20,000กว่าบาทอ่ะ
อยากเป็นเศรษฐีใช่ไหมล่ะ
โอ
อยากเป็นเศรษฐีฉันต้องดูแล้วแหละเศรษฐีป้ายแดงเนี่ย
้
5 โมงเย็นห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนค่ะได้ดูกันแน่
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะได้ดูกันอย่างแน่นอนนะคะ
อืม พีทพานามา
ปังปังปังกะละมังซักผ้าฮอตมากใน TikTok กลับมาสักครู่ค่ะ
เออ
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
ถึงทุกคนที่ซักผ้า วันนี้ Breeze กล้าเปลี่ยนทุกสูตรด้วยเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ มากกว่าช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับ แต่ได้ดูแลโลกที่ลูกจะเติบโต
บรีสสูตรน้ำซื้อ 1 ฟรี 1 วันนี้ถึง 2 กุมภาพันธ์ศกนี้
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำอร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นตรึงตรา ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
โอ๊ย คันหัวน่ารำคาญ ใหม่ Head and Shoulders ผสานสารสกัดว่านหางจระเข้ปลอบประโลมหนังศีรษะ สยบรังแค ช่วยลดคันตั้งแต่ครั้งแรก อิงมั่นใจ 100%ด้วย Head and Shoulders สูตรผสานสารสกัดว่านหางจระเข้
บ้านปลอดเชื้อ รับความเฮงในปีเสือนี้ พร้อมลุ้นทองคำมูลค่า 5,000 บาท 10 รางวัล แจกทุกวันถึง 24 กุมภาพันธ์นี้
ช็อปสองสองที่ลาซาด้าเข้ามาช็อปเข้ามาเลยลดแรงหลายต่อช็อปกันให้ กับโบนัสยิ่งคุ้มส่งฟรีทั่วไทยที่
Lazada 22 ลดแรงหลายต่อ 2 กุมภาพันธ์นี้โหลดแอปลดช็อปเลย
สัญญาณเตือนเหงือกไม่ดี ลองนี่ ใหม่คอลเกตเกลือสุดพิเศษ มีพลังเกลือมิเนอรัล 67%ช่วยขจัดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกไม่ดี ใหม่คอลเกตเกลือมิเนอรัล 67%
พี่เอานมมา
เด็กๆรู้ว่านมคาร์เนชั่นสมาร์ทโก UHT มีแคลเซียมสูง
ปีเสือนี้สุขอนามัยดี เปิดรับความเฮงเฮงเฮงบ้านสะอาดปลอดเชื้อรับโชคลาภเสริมบารมี เป็นสิริมงคล พร้อมลุ้นทองคำมูลค่า 5,000 บาท แจกจริงทุกวัน วันละ 10 รางวัล ถึง 24 กุมภาพันธ์นี้ ซื้อเลย
ยำยำสูตรเด็ดต้องลองมาชิมเส้นใหญ่สูตรเด็ดรสผัดชาทะเล
ต้องนี่แหละรสต้มยำกุ้งน้ำข้นต้องมาลอง Come and taste me
ยำยำสูตรเด็ดเส้นใหญ่เหนียวนุ่มแซ่บซีดโดนใจ
ยำยำ
ชีวิตมีฝันเติมข้อดี ดื่มสกอตคอดี้เครื่องดื่มถั่งเช่าสกัดอร่อยดี ดื่มง่าย สดชื่นดี มีสมุนไพรจีนดี มีวิตามินบีรวมดี ไม่มีคาเฟอีน ดื่มสกอตคอดี้ข้อดีเต็มขวด
โบพบพลังถ่าน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจได้เหมือน magic ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยนวัตกรรมถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
อาจมั่นใจไม่มีกลิ่นโซฟี Charcoal Fresh
สวัสดีครับคุณแม่บ้านทุกท่าน คุณเจอปัญหาอะไรบ้างในการซักผ้า
คราบฝังแน่น
ผ้าหมอง
แบคทีเรียและกลิ่นอับ
ลองใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ดูคราบต่างๆ นี่สิ ใช้ผงซักฟอกแล้วเติมด้วย Vanish เพียงหนึ่งช้อน ที่มีพลัง Oxy Action ถึง 10 เท่า เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส แบคทีเรียและกลิ่นอับเหรอ ใช้ Vanish ที่ได้รับการรับรองโดย Dettol Vanish ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9%และช่วยลดกลิ่นอับ เพียงหนึ่งช้อนคงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
ยาย่าบอกรักตัวเองทุกวันด้วยมิเนเร่น้ำแร่ธรรมชาติจากแหล่งลึกใต้ผืนโลก มีแร่ธาตุจากธรรมชาติ ยาย่าดื่มมิเนเร่ดื่มสิ่งดีๆ จากธรรมชาติได้ทุกวัน
รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้พบกับหลากหลายความอร่อยกับอาหารจีนกวางตุ้ง
นำวัตถุดิบดีๆ มาจากทางกวางตุ้งเขาพิถีพิถันมาก
สุดยอดราเมนที่ขายเพียง 3 ชั่วโมง
ร้านราเมนที่ตอนนี้จองยากมากเนื่องจากขายแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ
ล้วงสุดเด็ดปูนิ่มเทมปุระ
เชฟเขาใส่ความอร่อยกลับคืนไปในเจ้าปูนิ่มตัวนี้
ออกเดินทางค้นหาความอร่อยได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32
ผักสด
บ้านปลอดเชื้อ รับความเฮงในปีเสือนี้ พร้อมลุ้นทองคำมูลค่า 5,000 บาท 10 รางวัล แจกทุกวันถึง 24 กุมภาพันธ์นี้
เพราะทุกวันไอซ์มีหลายสิ่งให้เผชิญ ยิ่งต้องใส่ใจตัวเองมากกว่าเดิม แบรนด์ไฟโตดริงก์มีไฟโตนิวเทรียนต์และวิตามินซีสูง ดื่มแบรนด์ ไฟโตดริงก์ลองเลย
เผามาดื่มนี่
เล่นมากกว่า
เรียนรู้ได้มากขึ้น
ดู Max ดูโปร 3D Iron Active Plus
สนับสนุนโดย Amado X ยินตัน Bifina EX โปรไบโอติกอันดับ1 23 ปีซ้อนจากญี่ปุ่น เซวาเคล็ดลับผิวแลดูอ่อนเยาว์ขนาดพิเศษหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ปังปังปังกะละมังซักผ้า
ปังกะลาซักผ้ากะละมัง
คุณผู้ชมที่พูดถึงเนี่ยค่ะ ก็คือดาว TikTok ท่านนี้นะคะ ย้อนกลับไปนะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วจำได้ไหมคะ มีดาว TikTok ท่านหนึ่งนะคะที่เต้น